ผู้สูงอายุดูด่วน อัปเดตล่าสุดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเงินเข้าไม่เหมือนเดิม เงินเข้าวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เงินผู้สูงอายุเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัปเดตล่าสุดวันเงินเข้าไม่เหมือนเดิม อัปเดต เงินผู้สูงอายุเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเงินเข้าไม่เหมือนเดิมเช็ครายละเอียดวันที่ชัดเจนได้ที่นี่ พร้อม วิธีลงทะเบียนเบี้ยคนชรา เพื่อรับเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สวัสดิการที่รัฐมีไว้เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุ นับว่าเป็นอีกสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ภาครัฐจัดสรรไว้ให้กับผู้สูงอายุ คือบุคคลที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเพื่อเป็นเงินช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตในแต่ละเดือน เงินผู้สูงอายุเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินเข้าวันไหน ทั้งนี้การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะออกทุกวันที่ สิบ ของเดือน แต่หากเดือนใดวันที่ สิบ ตรงกับวันหยุดราชการจะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุด ทำให้เงินผู้สูงอายุเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกวันศุกร์วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนเดือนอื่นๆจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามวันที่ต่อไปนี้ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันจันทร์วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพฤหัสบดีวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอังคารวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินผู้สูงอายุรับได้ที่ไหนบ้าง สามารถรับเงินสดด้วยตนเอง หรือให้ผู้แทนที่ได้รับมอบอำนาจมารับเงินสดแทน หรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้สูงอายุ หรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในนามบุคคลที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้สูงอายุ ส่วนการจ่ายเงินผู้สูงอายุจ่ายเป็นขั้นบันไดดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับเงิน หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเงิน เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ส่วนอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน สำหรับใครที่กำลังจะอายุครบ หกสิบ ปีในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด หรือลงทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุไม่ทันในปีที่ผ่านมา สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิธีลงทะเบียนเบี้ยคนชรา การลงทะเบียนผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม หลักฐานที่ใช้ลงทะเบียนเบี้ยคนชรามีดังนี้ บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบัน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ ผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิสำหรับประสงค์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร กรณีผู้สูงอายุไม่สามารถมาลงทะเบียนด้วยตนเองได้ สามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยผู้สูงอายุแทนได้ ส่วนคุณสมบัติผู้สูงอายุมีดังนี้ สัญชาติไทย มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและเป็นผู้เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ ผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น ที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำ ไม่รวมถึงผู้พิการหรือผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นตามมติคณะรัฐมนตรี ส่วนสถานที่ลงทะเบียนเบี้ยคนชรา มีดังนี้ สำนักงานเขต หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้สูงอายุมีภูมิลำเนาอยู่ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ